ให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นของสดเป็นสิ่งมีชีวิตพอไปถึงลูกค้า
ครับ
ทุกรอบ
ถ้าร้อนนี่ก็ก็น่าจะเกี่ยวใช่ไหมถ้าร้อน
ใช่ใช่ร้อนก็เกี่ยวครับบางที่ลูกค้าเนี่ยลูกค้าประจำเล็กเขาจะไม่กังวลเพราะว่าเล็กเคลมให้ทั้งหมด
อืม
ถ้ามีกลุ่มเดิมของผมเขาก็จะกลับมา
อืม ครับอืม
อืมอันนี้ก็ ผมผมเป็นประโยชน์ของลูกค้านะให้ลูกค้าไปซื้อเจ้าอื่น
อืมอืม ครับ
ไปซื้อเจ้าอื่นเลยครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า นี่ครับพออันนี้ก็ใกล้เริ่มได้ เอา
ขอ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กก็ได้ครับหรือว่าเอาชื่อตรงนั้น
อืมแต่คิดว่าคาดอาจจะพัฒนาโอเค
อนาคต อาจจะพัฒนาไปถึงตรงนั้นได้สี่สิบเจ็ดปีครับ
เจ้าของฟาร์มนะลูก
ครับผม ยังไม่ได้ขายครับส่วนมากผมจะเอาลงแปลงหญ้าแปลงผักผมครับ นี่ครับจะเป็นเม็ดละร้อยห้าสิบ
ต่อกิโล
ใช่ครับต่อกิโลซึ่งผมผมจะคงราคานี้ไว้แหละอันนี้น่าจะชัดครับ
อ่า
ฝั่งนี้
ตัวนี้แสดงว่ากินเยอะมันอ้วนมากเลย
ครับ ดูใกล้
แป๊บนึงนะคะ
อืม
ครับเมื่อเขาอายุเขาได้แล้วเขาก็จะถ่ายคราบเพื่อขยายขนาดตัวเขาครับ
อืม
สีขาว
อืม
แป๊บนึงนะคะถือค้างไว้ก่อนนะ
ครับ
พอดีหนู
ถ่ายคราบใหม่ แป๊บนึงเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือไซส์ที่แบบขายลูกค้าแล้วก็สามารถทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลย
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปแยกได้เลย
อืม
ดีกว่าเราไปซื้อตัวละสามบาทห้าบาท
ครับ พี่ลองทำดู
ไม่ไม่ไม่ถึงกับไอ้นี่ครับ
อ่ามันอืม
อ่า มือก็ได้ เอาหลังมือแตก <laughs> เหมือนกลัวไฟไฟดูดอะไรอย่างเงี้ย
ช้าๆนะคะพี่
ในในหนึ่ง
โอ
ตายไม่ตายมันก็มีเยอะด้วยครับ
อืม
เพราะว่าเราเลี้ยงไปมันร้อนเกินชื้นเกินเงี้ย เข้าปีที่สองครับเข้าปีที่สอง
มันกำลังอยู่ในช่วง ช่วงศึกษาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค
โอเคมองกล้องนิดนึงพี่
อ่ามองกล้องนี่หน่อยค่ะค่ะแป๊บนึงนะ
ฟันเขาจะนิดเดียวเขาเขา
เหมือนมดกัดไหมคะ
ไม่ถึงครับ แค่แค่รู้สึกครับ
ยุบยิบยุบยิบใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
อันนี้คือพร้อมขาย
ใช่ครับพร้อมขาย
มันก็น่าจะทดแทนรถด่วนได้นะผมว่า
ใช่ครับมันหลานชายก็บอกว่าให้ลองลองทอดดูแล้วชิมดูนะเพราะ
อยากที่กันนะไม่ใช่ละ
เป็นตะกัดแตกเปาะแตกปอด
ก็บ่อย อ่าผมจะตวงตวงไว้ประมาณหนึ่งกิโล ซึ่งแต่ละขนาดก็ตอนตวงมันก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าถ้าตัวเล็กเขาก็จะโต
อืม อาหารเป็นอะไรคะอาหารของน้องหนอน
เป็นลำสาลีครับนี่ครับลำสาลี